รายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานในปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านใหม่จัดการเรียนรู้ตามวิสัยทัศน์คือ การจัดการศึกษาได้มาตรฐาน ผู้เรียนมีคุณภาพ ด้วยการบริหารแบบมีส่วนร่วม และมีอัตลักษณ์ของสถานศึกษาคือ กตัญญูคู่วิถีไทย โรงเรียนบ้านใหม่มีพันธกิจดังนี้ 1. ส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชาติ 2. ส่งเสริมพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เพื่อสร้างนวัตกรรมและการแข่งขัน 3. สร้างโอกาสทางการศึกษาให้ประชากรวัยเรียนอย่างมีคุณภาพ ทั่วถึงและเท่าเทียม 4. ส่งเสริมพัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรมและมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ 5. ส่งเสริมการจัดการศึกษาโดยเปิดโอกาสให้ชุมชนมีส่วนร่วม โรงเรียนบ้านใหม่มีเป้าประสงค์ดังนี้ 1. โรงเรียนบริหารจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 2. นักเรียนเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกาย ความรู้ คุณธรรม รักความเป็นไทย ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข 3. นักเรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี 4. นักเรียนมีความรู้ความสามารถ รักการเรียนรู้ สิ่งแวดล้อม ร่วมพัฒนาชุมชน ข้อมูลนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา ณ วันที่ 10 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2565 มีนักเรียนทั้งหมด 70 คน ซึ่งสูงกว่าจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2563 และ 2564 โดยมีครูผู้ดูแลนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 11 คน ผลการประเมินคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน โรงเรียนบ้านใหม่ได้มีการศึกษา วิเคราะห์ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทั้ง 3 ปีย้อนหลัง เพื่อเป็นเป้าหมายพัฒนาคุณภาพนักเรียนให้พัฒนาสูงขึ้น จัดกิจกรรมการเรียนการสอน เน้นการปฏิบัติ เน้นทักษะในการอ่าน การเขียน และคิดคำนวณ ส่งเสริมผู้เรียนให้พัฒนาเต็มศักยภาพ โดยมีเครื่องมือประเมินมาตรฐาน และพิจารณาจากมาตรฐานที่ 1 คุณภาพผู้เรียนอยู่ในระดับดี ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน โดยพิจารณาจากเอกสาร โครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย การอ่านคล่อง เขียนคล่อง โครงการส่งเสริมศักยภาพ การจัดการเรียนการสอนวันเสาร์ เอกสาร ปพ 5/1 5/2 โครงการวัดประเมินผลและเตรียมความพร้อมการทดสอบระดับชาติ RT NT และ O-NET คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน โดยพิจารณาจากเอกสาร เอกสารปพ 5/1 5/2 โครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม วันสำคัญของชาติ และพระมหากษัตริย์ โครงการส่งเสริมศักยภาพผู้เรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาสังคมศึกษา เช่น กิจกรรมวันอาเซียน กิจกรรมการทดสอบสมรรถภาพทางกายของนักเรียน โครงการอาหารกลางวัน และนมโรงเรียน ผลการดำเนินการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2565 นักเรียนที่มีผลการเรียนระดับดีขึ้นไป มีจำนวนร้อยละ 78.84 จากนักเรียนทั้งหมด ด้านผลการทดสอบระดับชาติ RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ด้านการอ่านออกเสียง ค่าเฉลี่ย 85.60 ด้านการอ่านรู้เรื่อง ค่าเฉลี่ย 62.66 รวมทั้ง 2 ด้าน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 84.13 มีผลเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับสังกัด ระดับจังหวัด และระดับประเทศ ด้านผลการทดสอบระดับชาติ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ด้านภาษาไทย ค่าเฉลี่ย 61.43 ด้านคณิตศาสตร์ ค่าเฉลี่ย 66.12 รวมทั้ง 2 ด้าน ค่าเฉลี่ย 63.78 มีผลเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับสังกัด ระดับจังหวัด และระดับประเทศ ด้านผลการทดสอบระดับชาติ O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาภาษาไทย ค่าเฉลี่ย 49.50 วิชาคณิตศาสตร์ ค่าเฉลี่ย 20.94 วิชาวิทยาศาสตร์ ค่าเฉลี่ย 35.00 และวิชาภาษาอังกฤษ ค่าเฉลี่ย 35.07 ผลงานดีเด่นระดับจังหวัด คุณครูชนิดนันท์ โครวัตรได้รับครูดีเด่นประจำปีการศึกษา 2565 นักเรียนที่ได้รับรางวัลในระดับจังหวัด ได้แก่ เด็กหญิงชยานันท์นันแจ้ง ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 เหรียญทอง ในการแข่งขันวิ่งกระโดดไกลหญิง รุ่น 12 ปี ระดับจังหวัดนนทบุรี เด็กหญิงกัญญารัตน์อินทรพงศ์ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 เหรียญทอง ในการแข่งขันวิ่งผลัด 8x50 เมตร รุ่นอายุ 8 ปีหญิง มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนบ้านใหม่ได้ดำเนินการวิเคราะห์สภาพปัญหา อุปสรรค โอกาส จุดอ่อนและจุดแข็งของโรงเรียน นำผลการจัดการศึกษาและผลการดำเนินโครงการต่างๆ ในปีที่ผ่านมาเป็นฐานข้อมูลในการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจอย่างชัดเจน ซึ่งเครื่องมือประเมินมาตรฐาน และประเด็นพิจารณามาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการอยู่ในระดับดี โดยพิจารณาเอกสาร หลักสูตรสถานศึกษา แผนปฏิบัติการศึกษา ประจำปี 2565 แผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการงบประมาณ โครงการพัฒนาบุคคล โครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านใหม่ได้ดำเนินงานโครงการกิจกรรมอย่างหลากหลาย โดยเน้นให้ผู้เรียนเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง เพื่อนำไปสู่การเรียนรู้ที่ลึกซึ้งและคงทน ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา สอดแทรกหลักคุณธรรมจริยธรรม และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ดำเนินการตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลมาพัฒนา โดยมีเครื่องมือประเมินมาตรฐาน และประเด็นพิจารณา มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนอยู่ในระดับดี โดยพิจารณาเอกสาร โครงการส่งเสริมศักยภาพ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เช่น แผนการจัดการเรียนรู้ 8 กลุ่มสาระ โครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เช่น กิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ การนิเทศภายในของครู และโครงงานผู้เรียนในแต่ละชั้น ทั้งหมดนี้ก็เป็นผลการรายงานประเมินตนเองของสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2565